สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกับ channel ของน้ำตาลกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะพัสดุกันนะคะ เป็นอัลบั้มของ NU'EST นะคะ The Nocturne นั่นเองนะคะ ก็ได้มาถึงมือเราแล้วนะคะ ในที่สุด เรา pre ไป นานค่อนข้างนาน ช่วงนี้ขนส่งก็ค่อนข้างที่จะล่าช้า เพราะว่าติดโควิดเนาะก็เลยแบบมาถึงเราช้า
งั้นเราไปแกะกันเลยค่ะ ไปกันเลย
Oh, I'm in trouble, oh, I'm in trouble. 비밀을 만들고 싶어졌어. Oh, I'm in trouble.
ก็คือเปิดกล่องมากลิ่นอัลบั้มหอมมากกลิ่นแบบ กลิ่นที่คุ้นเคยนะ
นี่นะจ๊ะก็จะเป็นอัลบั้ม เฮ้ยโปสเตอร์เอาแล้ว เหมือนจะได้ทุกเวอร์เลยนะเนี่ยจริงด้วย oh my god ตื่นเต้นแล้วนะตอนแรกไม่ตื่นเต้นตอนนี้ตื่นเต้นแล้วว่าจะได้ใครอันนี้ก็คือเป็นของแถมเฮ้ยน่ารักมาก แกะเลยแล้วกันเนาะคือแบบเราก็สั่งเป็นอัลบั้มทรายมานะทุกคนเราก็ซื้อกับคนที่เราเคยซื้อประจำเพราะเราไว้ใจเขาถ้าเราไปสั่งกับคนอื่นเราก็ไม่ไว้ใจเออบอกก่อนเลยว่าถ้าใครคิดจะสั่งบั้มทรายเราแนะนำให้สั่งกับแอปที่เคยสั่งหรือไม่ก็แบบ คนที่ไว้ใจได้จะดีที่สุดนะคะ
เฮ้ยอันนี้น่ารักมาก คิดว่าจะเอาไปห้อย AirPods แล้วกัน น่ารักด้วยกันตัว เจ อาร์ เอ้ยอันนี้มันมาจาก Official นี่นา อันนี้เราจะไม่ดูแล้ว เราจะมาเปิดกันพร้อมกันทีเดียวทีหลัง แกะออกมาแล้วมันรู้สึกว่ารอบนี้ทำไมเราเราซื้อเยอะจังเลย คือแบบตอนนั้นคิดอะไรอยู่ทำไมสั่งมาหมดเลย <laughs> คลิปนี้อาจจะนานมากเลยทีเดียว เพราะว่าเราสั่งมาทั้งหมด สี่ เวอร์ชันเลย ก็คือสั่งมาหมดเลย นั่นเอง เป็นเวอร์หนึ่งนะคะ เรามาลุ้นโปสเตอร์กันก่อน เราจะเปิดให้ทุกคนได้เห็นก่อนเราแล้วกันนะ
เหมือนจะเห็นแล้วแหละ อันนี้โปสรวม น่ารักน่ารักจังเลย แสงมันอาจจะโอเวอร์นิดนึงนะ เพราะว่าเราเปิดไฟนะคะ น่ารักมากเลยอุ้ยชอบ texture กระดาษรอบนี้มากเลย มันเป็นแบบด้านๆ เราชอบ feeling แบบนี้มาก texture บั้มรอบนี้ก็ดีมากเลย กลิ่นมันหอมเหมือนเดิมเลยจ้า มาแล้วจ้า อุ้ย มันคว่ำไว้ อะไรวะเนี่ยแป๊บนึง โอ้โห แล้วอยู่หน้ามินฮยอนอีกแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง คือได้ใครนะหนึ่งสองโอ้ยการ์ดมันติดอะการ์ดเทอดิชอบติด หนึ่งสองสาม เฮ้ยน่ารักแต่การ์ดมินยอน การ์ดมินยอนแล้วก็ เจ อาร์ กับแบคโคน่ารักมาก เอาละค่ะ ดวงสมพงกันเพราะว่าเปิดมาเจอหน้ามินฮยอนทีไรก็อย่างเช่นอัลบั้มที่แล้วเราก็เปิดเจอมินฮยอนนี่ไงเจอมินฮยอนแล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นกระดาษไอ้ที่เป็น lyric ใช่ไหมใช่เว้ยนี้น่ารักมาก ชอบอะชอบมากๆเลย เป็นอะไรที่สวยมากชอบ
ขอดูโปสเตอร์ก่อนเลยว่า จะเป็นโปสรวมหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ ชะแนน เฮ้ยคุณพี่อารอน น่ารักที่สุดไปเลยจ้าคุณพี่อารอนนะจ๊ะ
จริงๆเราอยากได้การ์ดมินเจอันเนี้ยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู นั่นแหละอยากได้อันนี้มากเลยมัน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 น่ารักมากเลยอะทุกคน
การ์ดมินยอนก็ด้วยอันเนี้ย นั่นแหละคือมันน่ารักมาก หยิบแล้วนะ
สองสามชะดาน เฮ้ยน่ารัก น้องเรนหุยน่ารักอันนี้ชอบ คุณพี่กับ เจ อาร์ เฮ้ย ดีอะ เจ อาร์ มาทุกใบเลยคือแบบเฮ้ยแล้วแบบชุดที่ชอบด้วยนะเพิ่งเห็น เนี่ยชุดเดียวกันเลย มาเป็นชุดที่ชอบเลยอะอุ้ยน่ารักมาก
โห เจ อาร์ สุดยอดไปเลยจ้ะ โอ้โห มินยอน อันนี้ก็เป็น lyrics เวอร์สาม
โปสเตอร์เราขอดูเลยละกัน ว่าเป็นใคร เจ อาร์ ทุกคนเห็นไหม เจ อาร์ โหรักมากรักที่สุดเลย อัลบั้มนี้คือ เจ อาร์ ดีมากบอกเลยทุกคนเรารู้สึกว่า เจ อาร์ หล่อมากในอัลบั้มเนี้ย ดีหวีดบ่อยมาก <laughs> แบบคือแบบรู้เลยว่าแบบ เจ อาร์ หล่อทำลายล้างน้องเรนชอบอะชอบน้องเรน เหมือนจะเห็นแล้วแหละแต่แบบ ทุกคนเห็นก่อนแล้วนะเรายังไม่เห็น แทน แทนแทนแทนหุยมาแทบจะทุกคนเลยมั้งเนี่ย <laughs> คุณพี่อารอนกับแบ็คโฮอันนี้น่ารักมาก แล้วใช่ค่ะเราได้คุณพี่ค่ะคุณพี่น่ารักมากน่ารักอะ มาถึงกันที่เวอร์สุดท้ายแล้วนะคะ ก็โปสเตอร์ฉันว่าอันนี้จะได้ใครไหมเนี่ยใครยังไม่ออก เจ อาร์ ไปแล้วพี่อารอนได้แล้วรวมได้แล้วก็เหลือมินยอนกับแบ็คโฮใช่ไหม
เราจะได้ใคร โอ้ พระเจ้า เมนดิฉันค่ะทุกคน ใช่ค่ะ คุณฮวังมินยอน โห my love ดิฉันจะเอาไปติดยังไงล่ะ หอก็ไม่ให้ติด ไม่เป็นไร เอาไปตั้งไว้เฉยๆก็ได้ เออ แล้วก็คลิปต่อไปนะจะเป็นการแกะของเซฟนะคะ เพราะว่าเราพีไปแล้ว แต่ก็อีกนานนะกว่าจะได้ เพราะว่าช่วงนี้มันติดโควิดเนาะ ไฟไม่ค่อยมีคาโก้มันก็จะช้าหน่อยๆ อุ้ยเวอร์เวอร์นี้มันเป็น clear clear แบบเปิดมาสวยมากเลยอะ clear clear น่ารักดี โอ้ย มินฮยอน หล่อจังเลย ทำไมหล่ออะไรเบอร์นี้ โอ้โห เจ อาร์ ทำไม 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 NU'EST หล่อกันจังเลย โอ้โห เปิดมาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยจ้า แล้วคือดูการวางการ์ดของบริษัทที่ทำอัลบั้มให้เพลดิสนะคะ การ์ดมันชอบติดกันอะคือแบบน่ารัก น้องเลนกับพี่อารอนคือน่ารักมาก เฮ้ย การ์ดนี้น้องเลนเราตอนเราเห็นเราชอบมากเลยนะอันเนี้ย คือเราเห็นแล้วแบบเอออยากได้จังเลยอะไรเงี้ยไม่คิดว่าจะได้ด้วย แต่การ์ดรอบนี้มันบางนะเนี่ย บาง บางมาก ประเด็นคืออยู่ที่หน้า เจ อาร์ ด้วยแล้วคือหล่อมาก จริง เฮ้ย คือแบบ เวอร์นี้มันเป็นเวอร์อะไรที่แบบ โอ้เจ้าบ่าวอะไรอย่างเงี้ยมากเลย เหมือนเจ้าบ่าวในอนาคตดิฉันมากเลยค่ะ อืม แบบ พี่ดงโฮอย่างเงี้ยแบบโอ้ยดีไปหมดเลย
แล้วก็การ์ดพวกนี้มันมาจาก Hot Track แล้วก็ Yes ยี่สิบสี่
เราสั่งไปสี่บั้มก็ได้สี่ใบเนาะ เนี่ยมันจะเป็น Hot Track อย่างนี้อยู่นะคะ มาแกะอันที่ไม่มีซองกันก่อนเลยแล้วกัน แต่ใครก็ไม่รู้ชนะโอ้ยทำไมรู้สึกว่าคุณพี่กับน้องเล่นรักเรามาก อัลบั้มนี้มา มาครบเลยนะคะ อันนี้ดูเลยแล้วกัน เฮ้ย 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 มินเจ เฮ้ย คือแบบอะไรวะเนี่ย ใส่ซองไว้อย่างนี้นะคะ กราบขอบพระคุณ พี่ คนที่เราไปพีด้วยกราบขอบพระคุณมากเลยนะคะ ประทานมินเจมาให้ ถึงแม้จะไม่ได้การคู่ก็เถอะแต่ว่า ได้อันนี้มาดิฉันดีใจมากเลยตอนนี้คือแบบ <laughs> น่ารักมากๆเลยเออน่ารักจริง
เปิดแบบผ่านๆ ก็จะมีอันบั้มนี้ก็เป็นอ่ะเวอร์สองหยิบอะไรได้ก็ว่ากันเนาะ มันก็จะเป็นเวอร์สองทุกคนอาจจะเห็นไปหมดแล้วในรีวิวต่างๆ เราก็แค่มาแกะพัสดุแบบเออแกะการ์ดให้ทุกคนดูลุ้นไปพร้อมกันแค่นั้นจริงๆ ไม่มีอะไรมาก อุ้ยคุณพี่รูปนี้หล่อจังเลย ประมาณนี้เนาะทุกคนอาจจะจะเห็นไปหมดแล้วแหละ เช็คเช็คอย่าลืมเช็คแผ่นด้วยนะเผื่อแผ่นไม่มีอะไรอย่างนี้
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆเลย เพราะว่าเราก็แบบ ทำคลิปแกะกล่องลุ้นการ์ดกันเป็นเรื่องปกติของช่องเราแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ก็คลิปต่อไป spoil ไว้ก่อนเลยว่าเป็นอัลบั้มเซฟ ซึ่งก็ ไม่รู้ว่ามันจะมาถึงเราเมื่อไหร่ ขนาด NU'EST ยังเดือนหนึ่งเลยอะ เซฟก็น่าจะเดือนครึ่งได้ ต้องทำใจนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดมันเที่ยวบิน cargo มันไม่ค่อยมี มันก็แบบส่งของออกมาค่อนข้างนานนิดนึง นานเลยปกติเราไม่เกินเดือนอะจะได้ของแล้ว แต่ว่าครั้งนี้มันนานมากเลย ก็รอมาเดือนนึง รอจนแบบ เออ รอนานจริง ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย